ผู้ป่วยมะเร็งหรือว่าผู้สูงวัยจะต้องหาเป้าหมายในชีวิต ว่าตัวเองยังชอบอะไรนะคะยังอยากทำอะไรแล้วก็ต้องไปทำนะคะไปเรียนรู้เข้าสู่สังคมหาให้เจอในสิ่งที่ตัวเองยังอยากทำบางคนแก่แล้วทำไมยังไปร้องเพลงใช่ไหมชอบร้องเพลงชอบเต้นลีลา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีซึ่งเขามีเป้าหมายในชีวิตอะมีกิจกรรมทำให้เขายังมีความกระตือรือร้นอยากมีชีวิตอยู่นะไม่ว่ากระตือรือร้นอะไรอ่ะกระตือรือร้นที่จะไปร่วมกิจกรรมกระตือรือร้นจะอ่านหนังสือกระตือรือร้นจะทำอะไรสักอย่างอย่าเฉยชาเฉยเฉยนั่งเฉยเฉยก็ผู้ป่วยมะเร็งนะคะอย่าทั้งวันจะคิดแต่โรคตัวเองนะคะควรจะหาสิ่งอะไรที่เราอยากทำอยู่กับลูกหลานคนที่มีลูกหลานก็ไปเล่นกับลูกหลานบ้างคนที่มีเพื่อนบ้านก็ไปสังสรรค์นะคะ ไปหาสิ่งที่เราอยากทำอย่านั่งคิดอะไรอะไรก็เริ่มจากตัวเราคิดแต่โรคเรามีแต่คนพาว่าโอ๊ยโอ๊ยวันนี้เจ็บที่นี่ไม่รู้เป็นอะไรเปล่าวันนี้เจ็บที่นี่ไม่รู้มะเร็งลามไปที่หรือเปล่า คือตีกรอบอยู่แค่ตัวเองคิดแต่ตัวเองมันก็จะทำให้เราหดหู่ใจท้อแท้แต่ถ้าเราออกไปพบเพื่อนไปสังสรรค์ไปรวมกลุ่มหาสิ่งที่เราอยากทำกิจกรรมหรือว่าไปคุยเล่นกับหลานอย่างเงี้ยทำให้เราสมาธิเราก็กระจายไปไม่ค่อยหมกมุ่นแต่เรื่องของตัวเองยิ่งคิดอย่างนี้ไม่เป็นผลดีแต่โลกของเรา
ถ้ามีคำถามก็ถามเข้ามาได้เลยค่ะ หมอก็จะหาโอกาสมาตอบ